ทุกคนสวัสดีนะคะ คืนนี้แม่ว่าไม่ขึ้นดีกว่านอนนะลูก อย่าพากันนอนดึกเมื่อเช้าก็ ไปวัดแล้วก็เลยตื่นเช้าไปนิดนึง นะจ๊ะ แม่จะพูดเรื่องประเด็นแม่ไปดูช่องลูกอุ้มอิ่มมาเขาบอกว่า มีคนว่า รางวัลคมชัดลึกควรจะแบ่งคนอื่นบ้าง เพราะว่าอีลาได้แล้ว นะคะคำว่าแบ่งให้คนอื่นบ้างเนี่ยนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เราคิด หรือเราจะมาพูดว่าแบ่งคนนั้นแบ่งคนนี้ มันไม่เกี่ยวนะทุกคนนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เราพูดว่าแบ่งคนนั้นแบ่งคนนี้ มันขึ้นอยู่กับผลงานนะ ขึ้นอยู่กับผลงานความนิยม ความสามารถ กระแส มันรวมหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าให้ คมชัดลึกเขาไม่ได้ทำมาเพื่อ อ๋อคนนั้นยังไม่เคยได้ให้เขาไปเถอะ ไม่ใช่นะคะ คมชัดลึกไม่ใช่มูลนิธินะ จะบอกว่าคนนั้นยังไม่เคยได้จะต้องให้เขาแบบเนี้ย มันต้องต่อสู้กันด้วยความสามารถ ไม่ใช่ว่าจะได้ด้วยความสงสาร อันนี้เอาตรงๆนะคะ ไม่ใช่ว่า โอ้ย เขายังไม่เคยได้ให้เขาไปเถอะ ไอ้คนที่ได้แล้วก็ไม่ต้องเอา แล้วเขาจะมี FC ไว้เพื่ออะไร ถูกไหมล่ะ โอเคล่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพียงคอมเมนต์ของคนคนหนึ่ง ที่แบบ มันอาจจะอิจฉาอีหลาก็ได้อิจฉาอุ๋งอิ๋งก็ได้ แต่ต้องยอมรับว่า FC อีหลาหลายเด้ เมื่อวานเนี่ย ยังตามเขาอยู่นะ พอเขามาบอกช่องแม่นี่แหละ ให้ไปทางเฟซ ปรากฏว่าตอนนี้แซงเขาแล้วเด้อ <laughs> คมชัดลึกตอนนี้คะแนนเขาเรียกว่ากดหัวใจให้ใช่ไหมคะ อีหลานี่แซงไปแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นเนาะ คมชัดลึกไม่ใช่มูลนิธิ ไม่ใช่ว่า ให้เพราะความสงสารมันต้องต่อสู้กันด้วย ความสามารถความนิยมและกระแส แล้วก็ความเห็นของคณะกรรมการด้วย มันไม่ได้ตัดสินแค่คนกลุ่มเดียวมันตัดสิน ทั้งโหวต ทั้งคณะกรรมการ โหวตมาจากไหนมาจาก FC และผลงานเพลง เขามีไหมเขาติดหนึ่งมาแรงหรือเปล่า คุณสมบัติของคนที่จะ เข้าไปชิงคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ และก็ที่ควรจะได้นะ เดี๋ยว คุณสมบัติ เบื่อจริงๆเลยแม่งเอ้ยหาวอยู่นั่นแหละรำคาญมาก ไม่อยู่ใส่ละบัดนี้ เออ นี่ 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 เหตุผลที่จะได้รับนะคะ รางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ย มันมีอยู่ 5 ข้อ ข้อที่ 1 มีกระแสอยู่ตลอดเวลา 2 สร้างชื่อเสียงและรักษาวัฒนธรรมของประเทศ 3 มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในสายตาสาธารณชน 4 มีแฟนดอมที่แข็งแกร่งที่สุด 5 มีภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ เห็นไหม เหตุผลที่ของคนจะได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดหรือคุณสมบัติเนี่ยมี 5 ข้อ ซึ่งถ้าเราแบบไม่ต้องพูดแบบเข้าข้างอีหล่าเด้ อุ๋งอิ๋งคือใช่เลย ตอนนี้นะ ปีที่แล้วเขาก็กระแส ปีที่แล้วอะกระแสอีหล่าก็ว่าดีแต่ปีนี้เยอะดีกว่า เยอะกว่าปีที่แล้ว โดยเฉพาะคมชัดลึกปีที่แล้ว แม่ยังไม่เคยไปกดไลค์ให้อีหล่าเลย แม่ไปบ่เป็นในปีที่แล้วนะ แม่สารภาพเลยนะ อีหล่าได้รางวัลแม่ไม่ได้ไป ไม่ได้มีส่วนกับน้องเลยนะ เพราะว่าแม่ไปไม่ถูก อันนี้แบบเอาตรงๆ พูดกันชัดๆ เออ แม่หญิงเป็นคนที่ไม่ตอแหล ปีที่แล้วคมชัดลึกอวอร์ดอีหล่าแม่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเขาเลย ไม่ได้ไปช่วยลูกเลย เพราะว่าแม่ไปไม่เป็น ถึงปีนี้เห็นไหม เมื่อคืนที่แม่ถามว่าคมชัดลึกไปทางไหน นั่นหมายความว่าปีที่แล้วแม่บ่ได้ซอยอีหล่าเลย ในการไปช่วยโหวต แต่แม่ก็ช่วยโปรโมทให้น้อง แค่นั้น ตัวเองไปไม่ถูก ไม่รู้ก็ไปทางไหน พยายามพิมพ์หาทาง YouTube แล้วก็ไม่เจอ เออ อันนี้เป็นคนตรงๆเนี่ยค่ะ บ่ได้มาสร้างภาพว่าฉันเป็นคนดี ฉันเคยช่วยลูก คมชัดลึกอวอร์ดปีที่แล้วบ่ได้ช่วยลูกเลย ไปบ่ถืกจ้ะ แต่ปีนี้อะได้ไป เขาบอกว่า โอ้ย เบื่อจังเลย เว้าไปหาวไปเนี่ย สิได้นอนย้อนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบื่อ พูดนิดพูดหน่อยหาว จักว่าเป็นอีหยัง รำคาญมาก เออ ก็เขาให้ไปทางแอปฟ้า แล้วเราก็ไปพิมพ์หาคมชัดลึกอวอร์ด นะ คนที่จะได้รับเลือกเข้าชิงตำแหน่ง หรือคนที่จะได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด มันก็มีห้าเหตุผลนี่แหละ มีห้าเหตุผล เอาแม่ซ้ำย้ำอีกที โอ้ เดี๋ยวไปนอนนะ กูรำคาญนะ หนึ่ง มีกระแสอยู่ตลอดเวลา สอง สร้างชื่อเสียงและรักษาวัฒนธรรมของประเทศ สาม มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาสาธารณชน สี่ มีแฟนดอมที่แข็งแกร่งที่สุด ห้า มีภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ อุ๋งอิ๋งครบนะ ถามว่า FC ที่แข็งแกร่งที่สุดแม่มองว่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละ ไม่ว่าพวกเขา ถ้าพวกเขาเห็นอะไรที่มันใช่ พวกเขาก็จะรวมตัวกันทันที เหมือนยกตัวอย่างลูกฟ้าใสเนี่ย ฟ้าใสนี่งงเลยนะ งงในสิ่งที่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้ ฟ้าใสตะลึงนะคะ แม่หญิงก็ยังตะลึงเลยว่า โอ้โห ผู้ติดตามลูกฟ้าใสสิขึ้น 20,000 เลยเนี่ยพี่น้อง เออ นี่คือ FC อุ๋งอิ๋งเขาไม่ใช่เด็กเกเรนะ เขาเป็นคนดีนะ เขามีวุฒิภาวะนะ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนนะ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนดีพอ คุณต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเป็นคนเช่นไร เมื่อพวกเขาเห็นแล้วพวกเขาก็รีบสนับสนุนทันที ต้องอย่าลืมว่า FC หล่าน้อยล้วนแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ พวกเขามีความรู้ทั้งนั้น มีแม่หญิงนี่แหละ ที่เรียนน้อยที่สุด ภาษาอังกฤษนี่อ่านบ่ออก ถ้ามันมาทีละตัวได้อยู่ แต่ถ้าตัวไหนที่มันมาบ่อยๆ แม่ก็อาศัยความจำเอา เออ แต่ถ้าแบบมีภาษาอังกฤษมาหลายตัว อ่านบ่ออก มึนตึ๊บ เอาละแม่ก็จะไม่พูดเยอะนะคะ รำคาญมากเลย ขนาดยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์มันหาวเกือบตายแล้ว เหมือนร่างกายเขาจะให้แม่ไปพักผ่อนแล้วล่ะ โอเคทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ ซับสไครบ์แม่หญิงนะคะ การที่ลูกอิ๋งจะต้องได้รับรางวัลหรือเข้าชิง หรือได้รับรางวัลเนี่ย คุณสมบัตินางพร้อม ส่วนว่าท่านอื่นเขาก็คงมีความพร้อมเช่นเดียวกัน ที่เหลือแล้วแต่วาสนา แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนั้น แม่ว่ายังไงก็มาที่หนึ่งแน่นอน มันคือวาสนาของเขา โอเคนะทุกคน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เด้อ ฝันดีจ้ะ หาวอีกแล้วเป็นตาซัง